สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ โดยเฉพาะสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางนะครับ เริ่มที่จะมีความรุนแรงเกิดขึ้น อย่างต่อเนื่อง ล่าสุดนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับ สื่อต่างประเทศได้มีการรายงานว่ากระทรวงพลังงานซีเรียเปิดเผยว่าทีมดับเพลิงถูกส่งเข้าไปดับไฟที่ไหม้ เรือบรรทุกน้ำมันลำหนึ่งนอกชายฝั่งของประเทศ เหตุการณ์เนี่ยเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 24 เมษายน 2564 ท่ามกลางข้อสงสัยว่ามันอาจถูกโจมตีด้วยโดรนลำหนึ่งที่มีทิศทางบินมาจากน่านน้ำของประเทศเลบานอน เรือบรรทุกน้ำมันลำดังกล่าวนั้นไม่เป็นที่ชัดเจนนะครับว่า เป็นเรือของประเทศใดโดยสถานีโทรทัศน์ อาลามแห่งอิหร่านระบุว่ามันเป็นหนึ่งในเรือบรรทุกน้ำมัน3ลำของอิหร่าน ที่เพิ่งเข้าเทียบท่าที่คลังน้ำมันของซีเรีย แต่ว่าทางสำนักข่าวทัสนิม สื่อกึ่งรัฐของอิหร่านเช่นเดียวกันเนี่ยนะครับรายงานขัดแย้งกันโดยบอกว่ามันไม่ใช่เรือบรรทุกน้ำมันของอิหร่านแต่อย่างใด ในขณะที่อันอาลามสื่อภาษาอาหรับของอิหร่านก็ระบุว่าเรือบรรทุกน้ำมันลำนี้ได้รับความเสียหายบางส่วนและไม่มีผู้เสียชีวิตใดๆแต่ทางทัสนิมก็รายงานเนี่ยนะครับก็บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับเรืออีกลำและไม่มีความเกี่ยวข้องกับเรือที่กำลังบรรทุกสินค้าของอิหร่านแต่อย่างใด ส่วน Tanker Tracker เว็บไซต์ติดตามการเดินเรือบรรทุกน้ำมันเนี่ยนะครับก็ให้ข้อมูลบนทวิตเตอร์ว่าเรือบรรทุกน้ำมันลำนี้ที่ถูกพบว่าเกิดไฟลุกไหม้นั้นเกิดนอกชายฝั่งเมืองบานิยาสไม่ใช่เรือของอิหร่านแต่มันจดทะเบียนในประเทศเลบานอน กระนั้นเนี่ยนะครับสำนักข่าวซาน่า ซึ่งเป็นสื่อของซีเรีย ก็มีการอ้างถ้อยแถลงของกระทรวงพลังงาน เรียก ว่ามันถูกโจมตีด้วยโดรน แต่ไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมในเหตุการณ์ดังกล่าว ในขณะที่สำนักข่าวอันมายาดีสถานีโทรทัศน์ที่ เป็นฝ่ายที่ฝักใฝ่รัฐบาลซีเรียเนี่ยครับก็รายงาน โดยให้ ข้อสันนิษฐานว่าเรือบรรทุกน้ำมันนั้นถูกโจมตีด้วยโดรนของอิสราเอล ในขณะที่ทางกองทัพของอิสราเอลนั้นปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ สำหรับเมือง บานิยาสของซีเรียเป็นที่ตั้งของโรงกลั่นน้ำมันแห่งหนึ่งซึ่งเมื่อรวมกับโรงกลั่นอีกแห่งในเมืองฮอมมีกำลังผลิตครอบคลุมอุปสงค์ส่วนใหญ่ของประเทศทั้งนี้เนี่ยนะครับน้ำมันดีเซลน้ำมันทำความร้อนน้ำมันเบนซินและก็ผลิตภัณฑ์ปิโตรเลียมอื่นๆเรียกว่าโรงกลั่นน้ำมันในเมือง บานิยาสของซีเรียกับเมืองฮอมนั้นมีความสำคัญยิ่งทางยุทธศาสตร์ในการที่จะกระจายเชื้อเพลิงต่างๆเนี่ยนะครับแต่ละประเภทเนี่ยให้กับ ประชาชนคนซีเรีย ในปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ ก็ต้องบอกว่า ประเทศซีเรียนั้น ก็ก่อนหน้านี้ประสบปัญหาเรื่องของการขาดแคลน เรื่องของเชื้อเพลิงด้วยอุปทานในพื้นที่ต่างๆที่อยู่ภายใต้การยึดครองของรัฐบาลนั้น ก็มีจำกัดส่งผลให้น้ำมันนั้นราคาพุ่งสูงขึ้นในหลายพื้นที่ก็ขาดถึงกับขาดแคลนเลยทีเดียว ที่ผ่านมานั้นเนี่ยรัฐบาลซีเรียจำเป็นที่จะต้องพึ่งพิงน้ำมันเนี่ยนะครับจากอิหร่าน ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาแต่ด้วย ตะวันตกเองเนี่ยนะครับสหรัฐอเมริกาสหภาพยุโรปหลายประเทศยกระดับคว่ำบาตรอิหร่าน แล้วก็ซีเรียรวมถึงพันธมิตรของพวกเขา ปัญหาที่มันเกิดขึ้นตามมานั่นก็คือภาวะเรื่องของขาดแคลนเงินตราต่างประเทศ ในการที่ซีเรียนั้นจะไปซื้อหาน้ำมันเนี่ยนะครับมาใช้ได้อย่างเพียงพอ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ยนะครับมันประจวบเหมาะกับในช่วงเวลาที่อิสราเอลยกระดับปฏิบัติการโจมตีเป้าหมายต่างๆที่เป็นของอิหร่านรวมถึงแหล่งที่ต้องสงสัยว่าอิหร่านนั้นใช้ผลิตอาวุธในประเทศซีเรียก็ถูกโจมตีเช่นเดียวกัน นอกจากนี้เนี่ยนะครับ หลายครั้งหลายคราเนี่ยนะครับก็ เห็นว่าเป็นการโจมตีที่เล็งเป้าไป เรื่องของพื้นที่ทหารในประเทศซีเรียก็มีการดำเนินการการกระทำ ดังนั้นต้องตามกันต่อนะครับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในตะวันออกกลางต้องบอกว่าเวลานี้สุ่มเสี่ยงที่จะนำพาไปสู่ความรุนแรงอีกระลอกจากเหตุการณ์การโจมตีกันไปกันมาก่อนหน้านี้โรงงานนิวเคลียร์ของอิสราเอลก็เพิ่งถูกโจมตีด้วยขีปนาวุธเช่นเดียวกันครับ